สวัสดีค่ะ การวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านม คือจุดเปลี่ยนที่สร้างความกังวลใจอย่างมหาศาล แต่ในปัจจุบันด้วยความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่พัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้ง การต่อสู้กับโรคร้ายนี้ได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังค่ะ การรักษาไม่ได้มีเพียงการทำลายเซลล์มะเร็งอีกต่อไป แต่คือการมุ่งเน้นความแม่นยำและการปลุกพลังของร่างกายให้กลับมาต่อสู้กับมะเร็งด้วยตัวเองค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวทางการรักษามะเร็งเต้านม ตั้งแต่การรักษามาตรฐานจนถึงเทคโนโลยีล้ำสมัย และค้นพบว่าเราจะสนับสนุนร่างกายของเราจากภายในได้อย่างไรค่ะ ภูมิคุ้มกันจัดการมะเร็งได้อย่างไร และทำไมบางครั้งถึงล้มเหลว โดยปกติแล้ว ระบบภูมิคุ้มกันของเรามีหน่วยลาดตระเวนที่คอยตรวจจับและกำจัดเซลล์ที่เริ่มผิดปกติอยู่ตลอดเวลา แต่เซลล์มะเร็งนั้นฉลาดแกมโกง พวกมันสามารถพัฒนากลไกเพื่อพรางตัว หรือแม้กระทั่งไปเหยียบเบรกระบบภูมิคุ้มกันไม่ให้ทำงานได้ ผ่านโปรตีนที่ชื่อว่า PDL1 ซึ่งจะไปจับกับตัวรับ PD-1 บนเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันของเรามองไม่เห็นหรือเมินเฉยต่อเซลล์มะเร็งไปเลยค่ะ ความเข้าใจนี้นำไปสู่การปฏิวัติที่การรักษาที่เรียกว่า ภูมิคุ้มกันบำบัด หรือ Immunotherapy ซึ่งเป็นยาที่เข้าไปปลดเบรกทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรากลับมามองเห็นและเข้าโจมตีเซลล์มะเร็งได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้งค่ะ เบต้ากลูแคนคือผู้ฝึกสอนและผู้ช่วยของระบบภูมิคุ้มกัน ในมุมมองของการแพทย์เชิงบูรณาการ ที่เน้นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม การใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ เข้ามาสนับสนุนร่างกาย คืออีกหนึ่งกลยุทธ์ที่น่าสนใจ เบต้ากลูแคนซึ่งเป็นสารสกัดจากยีสต์ดำ Aureobasidium pullulans คือหนึ่งในสารที่ได้รับการวิจัยอย่างกว้างขวาง แล้วเบต้ากลูแคนจะเข้ามาช่วยภูมิคุ้มกันได้อย่างไร อย่างแรกคือเป็นกุญแจปลุกทหารยาม เบต้ากลูแคนมีโครงสร้างจำเพาะที่สามารถเข้าไปจับกับตัวรับบนผิวของเซลล์ภูมิคุ้มกันด่านหน้า อย่างเซลล์แมคโครฟาจ การจับกันนี้เปรียบเสมือนการไขกุญแจ เพื่อปลุกให้เซลล์เหล่านี้ตื่นตัวและพร้อมรบค่ะ ต่อมาคือการเพิ่มประสิทธิภาพการโจมตี เมื่อเซลล์ภูมิคุ้มกันตื่นตัว มันจะเพิ่มความสามารถในการกินเซลล์มะเร็ง ปล่อยสัญญาณเรียกเซลล์นักฆ่าอื่น ๆ และชี้เป้าให้หน่วยรบพิเศษอย่าง T-cells เข้าโจมตีได้อย่างแม่นยำมากขึ้นค่ะ และที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือการทำงานร่วมกับภูมิคุ้มกันบำบัด นี่คือแนวคิดที่ทันสมัยมากค่ะ งานวิจัยชี้ว่าการใช้เบต้ากลูแคนเปรียบเสมือนการเหยียบคันเร่ง เพื่อกระตุ้นกองทัพภูมิคุ้มกัน ในขณะที่ยาภูมิคุ้มกันบำบัดทำหน้าที่ปลดเบรก การทำงานร่วมกันจึงอาจส่งผลให้การทำลายเซลล์มะเร็ง มีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างมากเลยค่ะ แต่มีข้อที่ต้องย้ำเสมอนะคะว่าเบต้ากลูแคนทำหน้าที่เป็นเสริม เพื่อสนับสนุนการทำงานของภูมิคุ้มกัน ไม่สามารถใช้ทดแทนการรักษามาตรฐาน อย่างการผ่าตัด เคมีบำบัด หรือยาพุ่งเป้าได้ และควรปรึกษาแพทย์ผู้ดูแลเสมอค่ะ การต่อสู้กับมะเร็งเต้านมในยุคใหม่ จึงเป็นเรื่องของการผสมผสานที่ดีที่สุด ระหว่างเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ล้ำสมัย เพื่อกำจัดเซลล์ร้าย และการดูแลแบบองค์รวมเพื่อเสริมสร้างกองทัพ internal ของเราให้แข็งแกร่ง และพร้อมที่จะต่อสู้เคียงข้างไปกับเราในทุกย่างก้าวค่ะ